วันนี้เราจะมาทำตำแตง กันนะครับ เริ่มจากการสับแตงอันดับแรก เอาเสร็จแล้วนะครับ สับแตงขั้นตอนต่อไปเราจะมาตำบักเผ็ดกันนะครับ
เตรียมไปครับใส่เลย ทำเลย
ครับหรืออีสานเรียกบักเผ็ดแต่ภาษากะเหรี่ยงไม่รู้
มาตำกันตำเลย
ปลาเอาตำ
รสดีหรือชูรสครับใส่กันเลยใส่เลย โคเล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 อ๋อใส่หมดลูกยิ่งอร่อย มะนาวใส่เลย มาส่งใส่
หลายๆขันบ่มักก็บ่ต้องใส่
ทำให้พี่ผมเต็มใจ โคเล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 อ๋อ
ปลาครับ น้ำปลา ต้มสูตร
สูตรปรุงสำเร็จตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่าสุกอร่อยรสเข้มข้นถูกหลักอนามัยร้อย
ปรุงรส ขั้นตอนการซิมครับ
แซ่บเดี๋ยวหาเบิ้งแซ่บ บ้าแซ่บขนาด ตักใส่กระมังเราโคเลโคเลได้เลยครับไป น้ำตำบักแตงของเราใส่เข้าไป ดูสีท่าน่าจะกินได้แต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าจริงๆไม่กินไม่ได้หรอก ทำให้คนดูว่าตลกแต่จริงๆแล้วก็ตลกกันเลย
ประเทศครับซอยหยะๆหน่อย ให้มันแซ่บ
ใส่เลย โอ้ย มันของอย่างนี้ไปแล้ว
แครอท สับเลย คั่วครับตามแบบอีสานนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้หรอก ทางบ้านอื่นเขาทำไง
ใช่พี่น้องผมก็ใส่ข้าวคั่วด้วย มันทั้งแซ่บนะเขามันทั้งเกวงจะเกินนะใส่เลย แล้วเราก็มาโคเลโคเล
เราก็จะตักใส่จานนะครับแล้วก็ไป